รางวัลพิเศษให้กับพนักงานจาก304ครับ
ช่วงที่หนึ่งครับ
เป็นอะไรก็ไม่รู้รางวัลพิเศษอะไร
รางวัลพิเศษ
โอ้
เป็นรางวัลซองขาว
พอผมขึ้นแล้วแม่งร้อนชิบหาย สารพัดจะทำกูนะมึง
ผูกผมไปใน5 นาที
แล้วก็ยังมีรางวัลต่อไปนะครับพัดลมตั้งโต ใครอยากได้พัดลมวันนี้ใครยังไม่มีพัดลมบ้าง มีกันทุกคนเลยใช่ไหม มีทุกคนแล้วเนี่ยพัดลมโอเคไหม ใครได้ก็จำหน่ายไปตัวละ200 200เอาขอเสียงปรบมือกับท่านประธานมอบรางวัลพิเศษในช่วงนี้ด้วยครับ
วันนี้มีพัดลมสไลด์ด้วย ครับผม
รอ
รางวัลพิเศษช่วงที่หนึ่งสำหรับวันนี้
ผมก็ยังไม่รู้ว่ารางวัลพิเศษเป็นอะไรนะเดี๋ยว
คนแรกเลยครับขอเรียนเชิญพี่ไพเราะบนเวทีด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือกับพี่ไพเราะด้วยครับฝ่ายบุคคลของเราครับ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
ขออภัยด้วยครับขออภัยด้วยครับ สายตาไม่ค่อยดีครับคุณดารุณีสมสวัสดิ์ครับคุณหน่อยครับคุณหน่อยเรียนเชิญบนเวทีพี่ไพเราะอย่าเพิ่ง
ผม ขอเสียงปรบมือกับพี่หน่อยฝ่ายบุคคลด้วยครับ มึงปล่อยน้อยน้อยผม
ฮะ
เอาออกมองไม่เห็นเอาออกเลย
เอาอะไรออก
เอาออกผมออกเนี่ยมันจะมองไม่เห็น เห็นยัง
ยุบยิบยุบยิบ
เห็นชัดยัง แม่งเหมือนตุ๊กตาไขลาน
ก็ว่าอยู่เมื่อกี้มองไม่เห็นมองพลาดเลย
นะเห็นยังโอเค
เห็นแล้วเห็นแล้วชัดเลยทีนี้
คนน่ารักเลย
พี่หน่อยนะครับพี่หน่อย แล้วก็ต่อเนื่องมาเลยนะครับคุณชัยพรการพิงครับในครัวครับ
ขอเสียงปรบมือกับพี่หน่อยนะครับ
เรียนเชิญก่อนนะครับ คุณชัยพรการพิงครับอยู่ที่ไหนเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับ
เป็นรางวัลพิเศษนะครับ
โอ้โหนึกว่าใคร รสชาติอาหารที่พวกเราได้กินกันอยู่ทุกวันนี้
ไอ้สโมกไม่ต้องปล่อยแล้ว
คุณชัยพรการพิงครับ ระหว่างที่เรารีแลกซ์กันไปเรื่อยๆครับโยกเบาๆ
ดีเจน้อยโคตรน่ารักเลย
จะถอดก็ไม่ให้ถอดบอกขาดพิธีกรหญิงเรียนเชิญกลางเวทีเลยครับ ขอเสียงปรบมือด้วยเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงถ่ายรูปนิดนึง
อยู่ดีๆทีนี้เรียบร้อยหน่อยเรียบร้อยหน่อย
นานๆทีออกสื่อนานๆทีออกสื่อ
ไม่ค่อยจะยิ้มลูกผู้ชายคนนี้
แล้วก็ลำดับต่อไปเรียนเชิญ
เดี๋ยวนะฮะรางวัลของครัวนี่คือทั้งแผนกนะครับ เราให้ทั้งแผนกนะครับรวมทุกคนเลยที่อยู่ในครัวเดี๋ยวทางหัวหน้าเขาจัดสรรเอาเองนะครับ
ครับ ครับผม
ทางในครัวได้ทุกคนนะครับเดี๋ยวทางหัวหน้าทางแผนกครัวเขาจะไปจัดแจงให้ครับ
แบ่งกัน
แต่ดูดีๆนะครับเขาวิ่งออกไปแล้วเขาวิ่งออกไปแล้ว
คนต่อไปเรียนเชิญดีเจน้อยครับดีเจน้ อยคุณดีเจน้อยครับผม
ดีเจน้อย ดีเจน้อยครับเชิญดีเจน้อยครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับขอเสียงปรบมือ
โอ้โห ไอ้รางวัลนี้เป็นรางวัลพิธีกรนะครับ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเป็นพิธีกรวันนี้นะครับ
เอาครับ
รางวัลพิธีกรนะ ค่าชุด 2,500 เมียเอาไปอีก 2,000 เหลือ 500 สรุปพรุ่งนี้ติดลบไหมต้องหาติ๊บไปจ่ายค่าชุดน่าสงสารมาก
คนต่อไปคุณเอ๋แคชเชียร์ครับคุณเอ๋แคชเชียร์แล้วก็คุณต่ายครับขึ้นมาพร้อมกันแต่รับทีละคนครับ
เอาขอเสียงปรบมือให้ด้วย
ขออนุญาตเก็บซองนิดนึง
โอ้ยไอ้เหี้ยลงอย่างเดียวเลยมึงโอ้โหเพียบวันนี้น้อยวันนี้พี่อยู่กับน้อย
เราไม่รู้จักกัน
เอามาไกลแล้วมึง
น้องเอ๋น้องต่าย อยากจะบอกว่าการแสดงชุดเมื่อกี้นี้น้องเอ๋กับน้องต่ายมีส่วนร่วมด้วย
ไหนคนไหน คนไหนชุดไหนชุดแรกเมื่อกี้เหรอ
อันนี้เล่าสู่ให้ฟังเฉยๆครับเล่าสู่กันฟัง น้องเอ๋รับไป
น้องตายทำอะไรเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้ ยืนอย่างเดียว
แล้วก็
เอาไปแบ่งกันเอาเอง
อีกหนึ่งซอง ฝ่ายบันเทิง
หนึ่งรางวัลไปไปเถอะ
ขอเรียนเชิญดีเจน้อย
ไอ้ ดีเจมาตามด้วยได้ป่ะ
ครับ
ดีเจมาตามมามั่วด้วยได้ป่ะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปมั่วที่นู่น โอ้ยมีเรื่องด้วย รางวัลของฝ่ายบันเทิงนะครับรับมอบโดยดีเจน้อยนะครับ
ครับผม
และเดี๋ยวจะพิจารณาจ่ายเป็นคนไปนะครับ
แล้วก็คนต่อไปเรียนเชิญน้องออฟครับน้องออฟโอ้โห lighting import มาไกลจาก
น้องออฟครับน้องออฟอยู่ไหนน้องออฟโอ้โห
น้องออฟ
ได้ด้วยได้เขาด้วย
น้องออฟครับวิ่งนิดนึงครับน้องออฟครับ โอ้โหมันขี่จักรยานมาเลยพี่เอ้ย นี่ท่า
โอ้โห ไม่เสียชื่อนะครับเป็นสาวกพิเศษ พลอจักรยานสีอะไรมาก็ไม่รู้ ไอตัวนี้มีอะไรให้เซอร์ไพรส์เสมอ
โอ้โห มันมาไม่ธรรมดา
สร้างปวดหัวแม้กระทั่งเวลาป๋าป่วย
มันมาพร้อมกับจักรยานตาห่านฟ้าเลย น้องออฟรับไป
เอาขอเสียงปรบมือกับพิเศษด้วยพิเศษ
ครับผมท่านต่อไปขอเรียนเชิญวงเพกาแบนครับผมทั้งวงครับทั้งวงครับเรียนเชิญบนเวทีครับผม
ออฟนะออฟออฟนะ
ทั้งวงนะครับขึ้นมาแค่คนเดียวพอครับทั้งวงขึ้นมาแค่คนเดียวพอครับ
เราไม่เคย ว่า
เป็นผู้แทนรับมอบนะครับ ครับเอาไปแบ่งนะครับวงเหมือนเดิม
รับมอบรางวัลกับพี่ชัดนะพี่ชัดมาพี่ชัดมา
อาจารย์รักครับอาจารย์รักครับ
พี่อาจารย์ลามาแล้วอาจารย์ลามาแล้วขอเสียงปรบมือกับวงเพกาด้วย บอกเป็นวงคู่ เสรีภาพมาตั้งแต่อมตะนครจน304
ครับผม คนต่อไปเรียนเชิญคุณไพทัศน์ผิวพันธ์ครับผม
คุณไพทัศน์ผิวพันธ์ครับมันเกี่ยวอะไรกับมันวะ คุณไพทัศน์ต้องที่นู่น
อันนี้เป็นรางวัลสุดท้ายในช่วงแรก
ครับผม
เป็นรางวัลพิเศษที่ว่าเขามาอยู่ช่วยที่นี่ตั้งแต่ครั้งแรก
ใช่ครับผม
นะครับก็วิ่งไปวิ่งมานะครับค่าน้ำมันก็ไม่ได้
ครับ
นะครับเมียก็ด่า
ครับ
ตังก็หมดก็จำเป็นที่จะต้อง มีสมทบทุนให้บ้างนะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวแจ้งข่าวดีอีกไม่กี่วันนี้เขาก็จะมาอยู่ช่วยที่นี่
อ้าวเฮ้ จักรยานล้ม
นะฮะ มาช่วยเรื่องของการตลาดแล้วก็ มาช่วยในเรื่องของงานกิจกรรมนะครับนะ ก็จะเข้ามาช่วยพี่โจอีกแรงนะครับเพราะว่านะฮะพี่โจช่วงนี้หัวเข่าไม่ค่อยดีนะฮะ
ครับผม
กระดกกระเดี้ยบ่อยไม่ใช่คุกเข่าบ่อยนะฮะ เวลายืนพยายามแบบว่าเงยหน้าตั้งตรงนิดหนึ่งนะฮะนะครับนะฮะ เดินไม่ค่อยแข็งแรงพักนี้เพราะว่าเขาไปตลาดบ่อยนะครับ นะ อยู่ที่ไหน เขามักจะ เขาเรียกว่าจะช่ำชองพื้นที่เนื่องจากว่าทุกที่ที่เขาไปเขาจะเข้าไปครอบครองนะครับอย่างเช่นเขา อยู่สมัยก่อนอยู่แถวระยองเขาก็จะไปเดินตลาดแถวระยองนะครับก็จะได้ตลาดแถวนั้นนะครับ มาอยู่304นะครับก็ มาหาตลาดแถวนี้นะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นนักการตลาดตัวยงคนหนึ่งนะครับ
ครับผมต่อไปตลาด 304
แต่ ให้ดีนะเลิกเหล้าซะจะดีมาก
โอ้โห
นะครับ
ช่วงนี้รถติดน้ำมันเยอะด้วย
ถ้าเลิกไม่ได้ก็เบาๆสักนิดนึง
เป็นสิ่งที่ดีมากครับ
โอเคมอบรางวัลนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณไพทัศน์ผิวพันธ์ด้วย
อาเสียงปรบมือให้กับผู้จัดการโจด้วยจะเลิกเล่าแล้วเร็วๆนี้ครับ
โอเค
คุณไพทัศน์ถึงว่าขยันขยอจะมาให้ได้วันนี้ยังไงก็ต้องไปก็ต้องไป
ขอบคุณ ครับผมขอบคุณท่านกำนันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ต้องข้ามขั้นเวลานิดนึงเนื่องจากวันนี้เพกาแบนเราขึ้นเล่นไม่ได้ นะครับขออนุญาตจับรางวัลต่อเลยเป็นรางวัลที่6ครับ
รางวัลที่6ครับพัดลมตั้งโต๊ะ16รางวัลไม่ใช่16อะไร16 นิ้ว ไม่เคยใช้พัดลมเลยขออภัยบ้านมีแต่แอร์
พัดลม16 นิ้วครับ
พอดีที่อมตะนครติดแอร์ให้ทุกห้องแล้วตอนนี้ครับเลยใช้พัดลมขอโทษด้วย
เป็นรางวัลพัด